นายณัฐวุฒิใสยเกื้อนะครับเชื่อว่าจะไม่มีใครตอบรับการตั้งนายกรัฐมนตรีเถื่อนส่วนประธานนปชก็ออกมายืนยันกับประชาชนนะครับว่าไม่ยุ่งกับประธานองคมนตรีเว้นแต่ว่าจะมายุ่งกับประชาชนก่อนพร้อมกันนี้ก็เรียกร้องให้ออกมาปฏิเสธข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลครับ นายจตุพรพรหมพันธ์ประธานแนวร่วมประชาธิปไตยต่อต้านเผด็จการแห่งชาติหรือนปชกล่าวในรายการถลกหนังเทือกโดยระบุว่าพรรคประชาธิปัตย์ไม่ยอมส่งผู้ลงสมัครหรือบอยคอตการเลือกตั้งที่ผ่านมาคือการร่วมมือกับนายสุเทพเทือกสุบรรณผู้ต้องหาคดีกบฏ เพื่อดำเนินการทางการเมืองนอกระบบรัฐสภาซึ่งเป็นสาเหตุของปัญหาการเมืองในปัจจุบัน ดังนั้นการที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ออกมาตั้งเงื่อนไขการหารือเกี่ยวกับการเลือกตั้งที่จะมีขึ้นนั้นจึงไร้ความหมาย ที่สำคัญพรรคการเมืองที่พร้อมลงเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยกว่า เจ็ดสิบ พรรคมีคุณค่าและสำคัญมากกว่าพรรคประชาธิปัตย์ นายจตุพรเปิดเผยว่าได้มอบทนายความเอาผิดกับนายสาธิตปิตุเตชะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ฐานแจ้งความเท็จกรณีใส่ร้ายตัวเองและนายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปชว่าปลุกปั่นให้ตัวแทนนปชจังหวัดต่างๆเตรียมอาวุธและกำลังคนเพื่อร่วมต่อต้านม็อบประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นความเท็จ ส่วนการไปให้การกรณีเพิกถอนการประกันตัวตามที่ศาลอาญามีหมายเรียกในวันพรุ่งนี้นั้นจะต่อสู้คดีด้วยสติปัญญาอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ประธานนปชยังตอบโต้พรรคประชาธิปัตย์ที่กล่าวหาว่านปช ดึงพลเอกเปรมติณสูลานนท์ประธานองคมนตรีมายุ่งเกี่ยวกับการเมือง โดยยืนยันว่าคนเสื้อแดงและประชาชนผู้รักประชาธิปไตยไม่เคยคิดยุ่งกับพลเอกเปรม เว้นแต่พลเอกเปรมจะมายุ่งกับประชาชน และความจริงผู้ที่ดึงพลเอกเปรมเข้ามายุ่งกับการเมืองคือคณะรัฐบุคคลที่เสนอให้พลเอกเปรมทูลเกล้านายกรัฐมนตรีพระราชทานซึ่งเป็นเหมือนกับการบังคับพระมหากษัตริย์ พร้อมกันนี้ได้ย้ำนะครับว่าประธานองคมนตรีไม่มีอำนาจดำเนินการตามแนวทางของคณะรัฐบุคคล ดังนั้นต้องออกมาปฏิเสธข้อเสนอของคณะรัฐบุคคลเพื่อให้สังคมคลายความกังวล
เจ็ดสิบสามพรรคเขามีความสำคัญกว่าอภิสิทธิ์และพรรคประชาธิปัตย์เพราะเขารับผิดชอบต่อประชาชนที่จ่ายภาษีอากรและเป็นเงินกองทุนพัฒนาพรรคการเมืองแล้วจึงส่งลงรับสมัครรับเลือกตั้ง เมื่อพรรคประชาธิปัตย์ทำตัวเป็นส่วนเกิน ของระบอบประชาธิปไตย พรรคประชาธิปัตย์จึงอยู่ในสภาพที่ไร้ค่า ไม่มีคุณค่าคุณไม่ลงก็ไม่ลงนะครับไม่มีใครง้อคุณถ้าประเทศไทยขาดพรรคประชาธิปัตย์พรรคเดียวก็ยังเดินหน้าต่อไปได้ไม่มีปัญหา ถ้าพลเอกเปรมไม่ลงมาคลุกฝุ่นทางการเมือง พลเอกเปรมก็อยู่บนหิ้ง ไม่มีคนแสดงคนไหน เขาจะไปยุ่งกับพลเอกเปรม ยกเว้นพลเอกเปรมมายุ่งกับประชาชนเสีย ถ้าพลเอกเปรมอยู่บนหิ้ง ก็ควรจะอยู่บนหิ้ง แต่ถ้าพลเอกเปรมลงมาในปลักเนี่ยนะครับพลเอกเปรมก็ต้องเจอโคลน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับพลเอกเปรมต้องปฏิเสธพลเอกสายหยุดเกิดผล ว่าตัวเองไม่มีอำนาจหน้าที่ใดๆทั้งสิ้น และพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับ ถ้าไม่อยากให้พลเอกเปรมมาเกี่ยวข้อง ก็ช่วยไปบอกพลเอกเปรมว่าอย่าไปทำตาม
ประธานนปชยังเชื่อว่าฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยต้องใช้หรือดึงเอาพลเอกเปรมมาดำเนินการล้มล้างรัฐบาลและระบอบประชาธิปไตยในจังหวัดนี้ เพราะลำพังองค์กรอิสระจะไม่สามารถจัดการหรือกำจัดรัฐบาลได้ แต่ไม่ว่าอย่างไรฝ่ายประชาธิปไตยก็รู้เท่าทัน ขณะที่นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อเลขาธิการนปชกล่าวถึงข้อเรียกร้องของคณะรัฐบุคคลที่มีเป้าหมายในการแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีนอกระบบหรือนายกรัฐมนตรีเถื่อนโดยระบุว่าทั้งตัวบุคคลและทัศนคติทางการเมืองหรือความคิดที่ไม่เชื่อในความเท่าเทียมกันของมนุษย์เช่นนี้เป็นต้นขั้วของวิกฤตการเมืองเสมอมา โดยมองว่าบุคคลเหล่านี้ต่างมีบทบาททางสังคมมาตลอดและเป็นกลุ่มบุคคลที่ให้คนไทยยังคงต้องถกเถียงกันเรื่องประชาธิปไตยในทศวรรษนี้ ทั้งที่ควรได้ข้อสรุปตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงการปกครองปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า ทั้งนี้เชื่อว่าพลเอกเปรมหรือตัวเลือกอื่นๆจะไม่มีใครตอบรับข้อเสนอของคณะรัฐบุคคล พร้อมเรียกร้องให้เครือข่ายอำมาตย์ยุติการเคลื่อนไหวที่ไม่เป็นประชาธิปไตย โดยเฉพาะการสนับสนุนและเชิดชูนายสุเทพเป็นองค์รัฐาธิปัตย์ เพราะแม้แต่แกนนำม็อบประชาธิปัตย์เองยังไม่มีรายละเอียดหรือหาไม่มีวิธีการบรรลุเป้าหมายในการล้มล้างประชาธิปไตยได้
พลเอกสายหยุดเกิดผลนี่ก็อดีตผู้บัญชาการทหารสูงสุด ดอกเตอร์ระพีสาคริกนี่ก็เป็นนักวิชาการนักเคลื่อนไหวผู้นำทางความคิดคนสำคัญ ปราโมทนาครทัพเนี่ยก็ได้ชื่อว่าเป็นนักวิชาการรุ่นใหญ่ แล้วก็อีกหลายต่อหลายคน คนกลุ่มนี้ซึ่งมีสถานะมีบทบาททางสังคมมายาวนาน กลับมีซากทัศนะเป็นเผด็จการเต็มรูปแบบ แล้วก็ปฏิเสธ ระบอบประชาธิปไตย ไม่ศรัทธาและเชื่อมั่นในสิทธิเสรีภาพของประชาชน เนี่ยครับเป็นภาพสะท้อนว่าทำไมประเทศไทยเนี่ยปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด แล้ว เราจึงยังต้องมาเถียงกันในเรื่องที่ควรจะจบตั้งแต่ย่ำรุ่งของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองสี่เจ็ดห้า
นอกจากนี้เลขาธิการนปชยังเชื่อว่าพรรคประชาธิปัตย์รอโอกาสให้วิกฤตประชาธิปไตยเกิดขึ้นเพื่อหาจังหวะเข้ามามีอำนาจโดยไม่ต้องผ่านการเลือกตั้งตามระบอบประชาธิปไตยตามแนวทางการเมืองและวิถีปฏิบัติของพรรคประชาธิปัตย์ที่เป็นมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน พร้อมกับย้ำว่าการต่อสู้ของกระบวนการประชาธิปไตยจะยืดเยื้อยาวนานจึงไม่ควรรีบร้อนเพราะอาจเพลี่ยงพล้ำได้ ส่วนฝ่ายปฏิปักษ์ประชาธิปไตยจะเร่งรีบหรือเดินเกมเร็วขึ้นเรื่อยๆนั้นยิ่งจะทำให้ประสบกับความพ่ายแพ้เร็วขึ้น